ทุกคน ผมมือเหลือง อยากรู้เหตุผลไหม ไป เหตุผลก็คือนะครับ เราไปเหมือนแบบเป็นพุ่มลีดอะ เป็นพุ่มเชียร์ลีดเดอร์อะ แล้วพอเราไปจับมัน เหมือนข้างในมันอุ่นๆ แบบสีมันจะลอกนะคะ มันก็เลยกลายเป็นสีเหลือง ถ้าใครจะไปจับมือเนาะ แล้วฟองสบู่ก็คือกลายเป็นสีเหลือง จะออกไหม คือสีของจริงมันเหมือนฉี่มากทุกคน สีของจริงมันเหลืองอ๋อยอะ แต่ว่าในกล้องมันจะเห็นสีจางๆ แต่เอาจริงๆอะ มันเหลืองมาก สีของจริงอะ มันจะเหลืองอ๋อยแบบอ๋อยเวอร์ ทุกคน อย่าไปลองนะ คือพุ่มเนี่ยน้องฉันก็เอาออกมาเล่น แล้วฉันก็ไปจับเนาะ น้องฉันพุ่มเนี้ยตั้งแต่อนุบาล 3 แล้วทุกคน มันก็นานแค่ไหน ป.4 โอ้โห มันก็นานเป็นปีแล้วทุกคน ดูสีเหลืองแบบขมิ้น แก้ม ขมิ้น โคตรขมิ้นทุกคนดู แบบเหลืองมาก ไม่รู้จะล้างออกไหม อยากดูตอนล้างปะ แป๊บนะ อ่ะ คือล้างแบบขมิ้นออก เหมือนล้างขมิ้นออกอะ เราก็ใช้เป็นสบู่เกราดีนนะ ไม่รู้อ่านถูกไหม สบู่ตัวนี้เลย เป็นสบู่มะนาว หรือมันเกิดจากสบู่ไม่รู้ เป็นสบู่มะนาวนะจ๊ะ แล้วก็แบรนด์เดียวกันเลย นี่ อันนี้เป็นเหมือนซากุระ และอีกอันนึงเป็นแบบเหมือนมะนาว ทุกคน เราใช้สบู่สองตัวนี้ในการล้างสีเหลืองออกครั้งนี้ อ๋อ เราก็จะมาบีบให้ดูเลย โอ้ยเก กล้องไม่เห็น สีมันเป็นเลมอนมาก แล้วก็ถูให้คราบสีเหลืองหายไปเลยนะ ถูนานๆไปเลย ว้าย กล้องหล่น ก็คือคลิปเมื่อกี้นะครับ โทรศัพท์มันก๊อกๆหน่อย คือมันร่วงแล้ว มันก็ปิดวิดีโอไปเลย ก็บอกไปแล้วเนาะ ทุกคน มันดูสภาพหน่อย สภาพห้องน้ำก็คือ ดูคราบตรงนี้ แล้วฟองก็คือเวอร์มากนะครับ ไปหนึ่งไม่รู้จะไม่เห็น เวอร์มาก ฟองแบบเวอร์เกิน แต่มือหายยัง ก็ยังเป็นคราบขมิ้นอยู่ทุกคน ในกล้องมันไม่เห็นนะ แต่ในนี้มันเห็นนะจริงๆ ก็เกเรนเลมอนหน่อย แล้วก็ไปเกเรนของซากุระบลอสซุมอะไรสักอย่างเนี่ย บีบ เฮ้ย ชมพูสวยมาก โถของความมหาสบู่ คือไม่รู้ทำอีท่าไหนมันโดนด้วยนะ ทุกคน ล้างไปก็ โอ้โห สบู่กระเด็น ไม่นะ อันนี้จะเป็นคลิปเตือนภัยนะครับ ว่าอย่าเก็บนานเกินไป อย่าเก็บของแล้วเอามาเล่นแบบเอามาเล่นสุ่มสี่สุ่มห้าของพุ่มนะคะ ของน้องพุ่ม พุ่มเชียร์ลีดเดอร์ เดี๋ยวมันจะเกิดเหตุการณ์แบบฉัน นี่คืออุทาหรณ์นะครับ ซึ่งไม่รู้ ไม่นะ เสื้อแบบเมื่อกี้โทรศัพท์หล่นอีกแล้ว ซึ่งเกือบพังเหมือนทอดแล้ว คือมันลื่นทุกคนก็ เราจะให้พอหาย แบบล้างคร่าวๆไปก่อนแล้วเสื้อแบบ เสื้อขาวทุกคน ไปหมดแล้ว ใครเห็นคลิปนี้เป็นอุทาหรณ์นะจ๊ะ บ๊ายบาย ไม่น่าเลย พาไปดูพุ่มอันตรายทุกคน เดี๋ยวจะไปดูก่อน เดี๋ยวจะให้ไปดูพุ่มว่ามันทำอะไรไว้ นี่คือสภาพพุ่มที่ทำไว้นะคะ เหลืองหมดเลย ก็คือเอาพุ่มมองตรงนี้คือแบบอ่อยมาก ต้องมาเช็ดตรงนี้หนึ่ง น้องฉันก็โดนพุ่มนะคะ นี่ แบบ ทุกคนนี่คือพุ่มเจ้าปัญหา คือ เดี๋ยวมันจะตั้งตรงพื้นเนี่ย เดี๋ยวมันก็เป็นรอย เดี๋ยวฉันจะใช้ทิชชู่หยิบนะจ๊ะ ลองดูเลยว่ามันเป็นรอยแน่ๆ ทุกคน ดีนะที่ไม่เป็นรอยอ่ะ มันยังไม่โดนพุ่มนะคะ อันนี้คือหน้าตาพุ่มแบบ กลิ่นเหม็นมาก เราจะตั้งพุ่มไว้ไหนอะ พุ่มไว้ตรงกองทิชชู่ก็แล้วกัน แกมือเหลืองอะ ทุกวันนี้เหรอ ทิชชู่ต่อทุกคน หยิบพุ่ม ตัวปัญหานะคะ ตัวปัญหา เอ้ย เฮ้ย เหนียวมือ อุทาหรณ์นะจ๊ะ บ๊ายบาย กดติดตามช่อง konary ด้วยนะ